สวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับผมนะฮะเซลท็อปอีกแล้วนะครับวันนี้นะฮะกับบริษัทต้องเจริญยนต์จำกัดนะครับรถมือสองจังหวัดอุบลราชธานีนะครับวันนี้นะฮะผมจัดมาให้แล้วนะครับรถเข้าใหม่สดๆร้อนๆเลยนะครับกับเจ้าตัว Toyota Hilux Vigo Champ สองจุด ห้า อี Prerunner ตัว Smart Cab นะฮะคันนี้นะครับรถโฉมปี สองพันสิบสอง คันนี้เลยนะฮะรถเข้าใหม่สดๆร้อนๆวันนี้เลยนะครับราคาเปิดตัวอยู่ที่ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับคันนี้นะฮะก่อนอื่นเลยนะครับเดี๋ยวผมจะพาชมรายละเอียดในตัวด้านหน้าของรถคันนี้กันนะครับตามกันมาดูเลยครับในส่วนแรกนะฮะด้านหน้าของคันนี้นะครับตัวโคมไฟจะเป็นแบบฮาโลเจน multi-reflector นะครับรถคันนี้ติดตั้งไฟตัดหมอกมาให้แล้วเรียบร้อยเลยนะครับกระจังหน้าเดิมโรงงานนะฮะตามแบบฉบับของ Vigo Champ คันนี้นะครับผมต่อมานะฮะเรามาดูในส่วนของล้อนะครับตัวนี้เป็นล้อแม็กเดิมโรงงานนะฮะใส่ยางมาให้ใหม่แล้วเรียบร้อยเลยนะครับยางนี่สามารถลุยๆเลยนะฮะเป็นแบบลุยเลยนะครับตัวนี้อ่าอันนี้เป็นตัว วี เอ็น Turbo นะครับกระจกมองข้างเป็นแบบโครเมียมนะครับแล้วก็มีไฟเลี้ยวมาให้เรียบร้อยเลยนะครับกระจกเป็นแบบปรับพับไฟฟ้านะครับอ่าเรามาดูด้านหลังนะฮะคันนี้นะครับสัญลักษณ์ Prerunner นะครับ Hilux Vigo นะฮะเป็นตัว E นะครับอันนี้ท้ายสวยเดิมโรงงานนะครับกันชนท้ายเดิมจากโรงงานนะครับผมสติกเกอร์โลโก้ต่างๆยังอยู่ครบนะครับคันนี้นะฮะต่อมาเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของภายในนะฮะและออปชันของคันนี้กันนะครับ ตัวนี้เป็นตัว Smart Cab นะฮะแคปเปิดได้นะครับอ่าคันนี้สวยๆเลยภายในเป็นสีเบจนะครับเบาะเป็นเบาะกำมะหยี่นะฮะอ่าให้ดูภายในก่อนนะฮะตัวนี้รถเพิ่งเข้ามานะครับคันนี้รถเข้ามาใหม่เลยนะฮะตัวนี้กระจกเป็นแบบปรับพับไฟฟ้านะฮะกระจกไฟฟ้านะครับคันนี้นะฮะเดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์กันก่อนนะครับคันนี้เลขไมล์นะฮะเลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสามร้อย กิโลเท่านั้นเองนะครับผมตัวนี้เครื่องเสียงเดิมโรงงานนะฮะก็มีฟังก์ชันเล่น ซี ดี นะฮะ เอฟ เอ็ม ได้นะครับผม เอ เอ็ม ได้นะฮะกระจกนะฮะกระจกมองหลังนะฮะตัวนี้เป็นแบบมีกล้องในตัวนะฮะกล้องบันทึกหน้านะครับผมเกียร์เป็นเกียร์ธรรมดานะครับคันนี้นะฮะรถสวยๆเลยติดฟิล์มมาให้ใหม่แล้วเรียบร้อยนะครับต่อมาเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องเครื่องนะครับผมว่าสภาพเครื่องยนต์เป็นยังไงสวยเดิมไหมนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี นะฮะ เป็น วี เอ็น Turbo นะครับผมคันนี้นะฮะ ให้ดูก่อนเลยแผ่นเพจนะฮะ แผ่นเพจเดิมโรงงานนะครับ แผ่นเพจเดิมโรงงานคันนี้นะฮะ อ่า คานหน้าเดิมนะครับผม เครื่องยนต์สวยๆเลยไม่มีการแกะซ่อมนะฮะ เครื่องยนต์นะครับ เป็น ดี โฟร์ ดี นะฮะ เครื่องยนต์ดีเซลนะครับคันนี้นะฮะ อ่าสำหรับลูกค้าที่สนใจนะฮะ กับเจ้าตัว Toyota Hilux Vigo คันนี้สีขาวสวยๆเลยนะฮะ แถมเป็นกระบะยกสูงรุ่นยอดนิยมอันดับหนึ่งนะฮะ ที่ครองใจลูกค้าหลายๆคนมามากกว่า ห้าสิบ ปีนะครับ คันนี้นะฮะ ก็สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเข้ามาได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่องทางแฟนเพจ Facebook นะครับ รถมือสองต้องเจริญยนต์นะฮะ หรือว่าจะเป็นช่องทาง YouTube นะครับ บริษัทต้องเจริญยนต์จำกัดนะครับผม แล้วก็เบอร์โทรติดต่อนะฮะ ศูนย์ แปด เจ็ด เจ็ด เก้า หนึ่ง สี่ หนึ่ง เก้า เก้า นะครับ หรือว่าเบอร์โทรต่างๆ ก็รายละเอียดด้านล่างนี้เลยนะครับผมสำหรับนะฮะลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะฮะไม่สามารถเดินทางมาดูรถนะฮะเรามีเจ้าหน้าที่คอยให้บริการถึงลูกค้าถึงที่บ้านเลยนะครับผมลูกค้าไม่ต้องเดินทางมานะฮะแค่เตรียมเอกสารรอได้เลย มีเจ้าหน้าที่คอยให้บริการลูกค้าถึงที่บ้านฟรีทั่วประเทศนะครับสำหรับวันนี้นะฮะต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ